หลังจากที่ห่างหายกันไปนานวันนี้กลับมาแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Black Myth Wukong แล้ววันนี้เราก็จะมาเป็นลิงหนึ่งวันนะครับโดยเรามีภารกิจที่ต้องไปตามหาชิ้นส่วนทั้งหกให้ได้นะครับเพื่อรวบรวมมานี่ตัวอะไรวะเนี่ย หมาจิ้งจอกนั่นเหรอนี่เอานี่ไปหนึ่งที เรียบร้อยนะครับนี่อุ้ยนี่อะไรอะเก็บไปหนึ่งทีครับโอ้โหนี่เป็นส่วนผสมในการปรุงยาเหรอเฮ้ยมีถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเจ้าเจ้าอุ้ยตัวอะไรวะนะ หมาเหล็กงั้นเหรอ มีหมาเหล็กเฝ้าอยู่นะครับ ตอนนี้เราขอนั่งสมาธิก่อนนะครับการที่จะเป็นลิงได้นั้นเราก็ต้องนั่งสมาธิก่อนอย่างนี้ล่ะ โอ้โห บรรยากาศภาพนี่สวยมากนะครับผมนะ นี่มันเป็นป่าที่แบบ อุดมสมบูรณ์นะครับผมนี่เรานั่งสมาธิเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับหมาเหล็กหน่อย หวัดดีหมาเหล็ก โอ้โหนี่มันภาษาอะไรวะเนี่ยฟังไม่ออกสักนิด ยังทุ่งฟุ้งตาม่วงนะเมื่อกี้เราก็ได้คุยกับหมาเหล็กนะครับไม่รู้ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวมีอีก ตัวหนึ่งนี่หมาจิ้งจอก เป็นไงล่ะนี่เก็บ เก็บไอเทมก่อนนะฮะเดี๋ยวมีอีกตัวทำไมจิ้งจอกตรงนี้มันถือโล่นู่นเอานี่ไปหนึ่งทีเป็นไงตุยเลยนี่ครับผม ยังยังไม่หมดอุ้ยตัวนี้ใส่ เสื้อสีขาวนะครับผมนะนี่เราเดินทางไปกันต่อนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเฝ้าอย่างทีตัวนี้ตัวอะไรอะเอานี่ไปก่อนเลยนะครับผมนะนี่อุ้ยมันเป็น วัวงั้นเหรอปีศาจวัวอุ้ยไม่ใช่อุ้ยนี่อะไรอะ โอ้มันเป็นเรียกว่าไอเทมนะครับกล่องสมบัติมีซ่อนอยู่แม่เนียนเลยนะครับนึกว่ากิ่งไม้เมื่อกี้เราได้เป็น สปินสโตนนะครับ น่าจะเอาไว้ craft item นะครับอันนี้คือแผนที่นะผมแผนที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับผมนะ ไปกันต่อดีกว่านะครับเฮ้ยไอเทมนะครับเก็บไว้ก่อนมันคือเห็ดนะครับเอาไว้ครับ ปรุงยาได้ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกกันแล้วนะโอ้น้ำตกที่นี่น่าลงไปเล่นน้ำมากเลยนะครับแหมเอ้ยเดี๋ยวมีตัวอะไรวะเนี่ยนี่อ๋อนี่เป็นหนึ่งทีเลยมันเป็นกบนี่หว่า กบอบอบ กบตัวเล็กนะเอ้ยเดี๋ยวเก็บไปทุกหน่อยมีอีกตัวหลบแบบดิจิตอลนี่อ๋อนี่ไปกินเหยื่อ เยี่ย เรียบร้อยครับเฮ้ย มี อะไรไม่รู้ครับสีเขียว เหมือนจะเป็นเหรียญนะครับเอาไว้อัปเกรดอาวุธ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมนะอุ้ยมีสะพานด้วย มีแสงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเราต้องน่าจะต้องไปตามแสงนี่นะไปกันเลยเราคือวานรพิฆาตนะครับโอ้ยเดี๋ยว มีตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่มันอีกานะครับผมอีกาเรียกเขาว่าอีกาโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวอีกาตัวนี้ไม่ธรรมดานะ มัน มันต่อสู้เก่งมากเดี๋ยวนี่มัน จอมยุทธนี่วะนี่เอานี่ไปกินเนี่ยจอมยุทธเด้นะครับนี่เรียบร้อย แหมมันมานั่งเฝ้าศาลเจ้าของเรานี่วะนะครับผมอันนี้คือ ที่พักพิงของเรานั่นเองนะครับเราจะมาพักพิงกันก่อนนะนี่เราสามารถอัปเกรดวิชากลยุทธ์ของเราได้นะครับจอมยุทธเด้นะครับ นี่นะครับเราอัปเกรดแล้วเราจะสามารถหมุนตัวสองรอบอย่างนี้ได้นะครับผมนี่เป็นไง ไปกันต่อดีกว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย ใครใครพูดอยู่ทางขวามือเฮ้ยโอ้โหนี่ นี่คือน้ำเต้าหู้ของท่านอาจารย์กันเหรออุ้ย นี่มันจอมยุทธ
路上可曾见到那些无主的孤魂？
ท่านอาจารย์นี่เหรอ นี่มันนักปราชญ์นี่หว่า
我这葫芦又认
โอ้น้ำเต้าหู้ของเขาทำไมมันใหญ่วะ
主，帮主。
นี่ของเราเอ้ยมันเอาของเราไปเอ้ย นี่ท่านอาจารย์ท่านเอาไปทำอะไรอ่ะเอ้ย เดี๋ยวเอาไปวาด เอาไปเขียนชื่ออย่างนี้เลย
这才像样，
เหมือนเหมือนว่าท่านอาจารย์ของเรานะ
不能装天，却可渡人。
จะอัปเกรดน้ำเต้าหู้ของเรานั่นเองนะ
荡去痴念，
มันจะ สามารถ
早。
เอาน้ำเต้าหู้ของเราเนี่ย สามารถเก็บไอเทมได้เพิ่มเยอะขึ้นเยอะเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปกันต่ออีกนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันงูนี่วะ งูอ่ะเดี๋ยวลองวิชานี้หน่อยเป็นไงนี่หมุนตลบสองตัวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าตกไปแล้วเอ้า อย่างนี้ก็ตามไปสิครับ แหมงูเตะเมื่อกี้อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนี่ไม่ใช่ตัวเดิมนี่หว่าตัวใหม่นี่หว่านี่ ตัวใหม่ก็ต้องเจอนี่เราเป็นไงหมุนตลบสองทีเป็นไงเจอวิชามารใหม่ของเราเป็นไงล่ะเราคือลิงวานรเจ้าเป็นงูเจ้าไม่สามารถสู้ลิงได้อย่างข้านี่เอานี่ไปกิน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันสู้ขับแหม งูนี่มันไล่ขาดเอานี่ไปกินนี่เป็นไงตุยเลยนี่ครับเรียบร้อยไปกันต่อ เดี๋ยวนี่มันน้ำตกอีกแล้วนะฮะ เราต้องไปเดินไปตามน้ำตกนะครับเผื่อจะเจอ ทางที่เราต้องการไปนะครับโอ้ยเดี๋ยวนี่มันหนองน้ำนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มีตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยมีกบด้วยนะครับกบตัวเล็กงั้นเหรอเอานี่ไปกินเรียบร้อยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแล้ว เฮ้ยโอ้ยมาอีกตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดอะไรวะโอ้ยเดี๋ยว เอ้ยมันคือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่มันโอ้โหดีด้วยโอ้ทำไมมันตัวใหญ่อย่างวะเนี่ยนี่มันกบอะไรวะเนี่ยโอ้โหกบพี่พี่จีนพี่เป็นกบ เดี๋ยวผมผมเป็นลิงวานรพี่พี่ทำงี้ไม่ได้เป็นกบ เอาไปอย่างนี้เอาวิชามาของเราไปทีเดี๋ยวนี่เอานี่ไปกินนี่เป็นวิชาสตันนะครับ จะหยุดจังหวะการต่อสู้ช่วงระยะหนึ่งนะเมื่อกี้แหมโอ้เดี๋ยวทำไมลิ้นมันยาวจังวะ กบตัวนี้มันชัดไม่ธรรมดาเป็นกบอัวหน้านะครับโอ้โหทำไมมันตัวใหญ่เว้ยมันกระโดดทีเรากระเด็นเลยเอานี่ไปกิน เออหลบก่อนโอ้โหทำไมมันรัวจังวะตัวนี้เราไม่ไหวแล้วเราเป็น ซิกมาไม่เป็นแล้วลิงครับเราเป็นหมาป่าเดียวดายแทนนะครับนี่เอานี่ไปกินเจอวิชาหมาป่าเดียวดายนะครับหมาป่าซิกมานะครับหมา จังหวะนี้เจอวิชาหมาป่าเอ้าเดี๋ยวหมดแล้วเหรอโอ้โหพลังซิกมาเราทำไม มันหมดเร็วขนาดนี้เราเดี๋ยวโอ้โหรัวมากจังหวะนี้ต้องจัดการมันให้ได้หลบก่อน ดื่มน้ำเต้าหู้ที่พระอาจารย์ อัปเดตมาเมื่อกี้มาเต็มหลอดจังหวะนี้เอานี่ไปกินเจ้ากบ จังหวะนี้มันมีเลือดฮึกสุดท้ายเอานี่ไปกินเรียบร้อยนะครับเจ้ากบเจ้าไม่รอดแล้วล่ะ <laughs> นี่ไงเราสามารถดูดวิญญาณเจ้ากบได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ แหมไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยอุ้ยเราได้ วิญญาณเจ้ากบมาเราสามารถเรียกกบ มาช่วยเราตอนยามคับขันได้งั้นเหรอโอ้โห นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆขอบคุณท่านอาจารย์ที่อัปเกรดน้ำเต้าหู้ให้เรานะ
Okay.
เราสามารถเรียกกบ ยักษ์เมื่อกี้มาช่วยเราต่อสู้ได้นะเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่านะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วครับโอ้โหเดี๋ยว เราต้องกระโดดลงไปอย่างนั้นเหรอนี่จ่อเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่มันงูโครงกระดูกมันเหรอเดี๋ยว มันจะมีงูที่แบบ งูตัวเต็มๆครับแล้วก็งูผีแล้วกันนะครับจังหวะนี้โอ้โหมันมีหลายงูมากจังหวะนี้ไม่ล้อตือเลยนี่ก็อีกตัวเอานี่ไปกินเจอวิชาใหม่ของเราไงหัวตลบสองที เรียบร้อยครับมีเห็ดให้เก็บด้วยนะครับนี่เอ๊ะยังไม่หมดไง ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นสุสาน งูโครงกระดูกนะครับงูผีนั่นเอง เอานี่ไปกินเรียบร้อยนะครับงูโครงกระดูก เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันกับดักนี่มาเราจะเก็บไอเทมทำไมมัน มีปีศาจมาโผล่ด้วยอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราเราต้องดื่มน้ำเต้าหู้ก่อนมันกระโดดมาแล้วอุ้ยหลบก่อนเราเป็นลิงวานอนเลยเราผิวไหวอยู่แล้ว เราเป็นวานอนเราไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นเอานี่ไปกินอย่าบังอาจมาเล่นกับลิงนะครับนี่เอาวิชาลิงไปหนึ่งที เรียบร้อยนะครับโอ้ยเดี๋ยวมันจะตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งปีศาจงูอย่าพึ่งนะปีศาจงูโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมาเยอะจังวะเนี่ยนี่มัน นี่มันเรียกพวกมาเหรอนี่เจอท่าเดดพูหน่อยเป็นไงโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโอ้โหทำไมมันลุมเราอย่างนี้ดูน้ำเต้าหู้ไปหนึ่งที ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเอาวิชาเดดพูไปหนึ่งทีนี่วิชาเดดพูหลบแบบดิจิตอลมาโอ้เดี๋ยวมันมันมาเยอะจังวะไม่ไหวแล้วหมาป่าซิกมาช่วยเราด้วยนี่เจอหมาป่าซิกมาไปหนึ่งทีอือหือตุยเรียบเลยนะครับเจอวิชาหมาป่าซิกมา ไม่ไหวแล้วไอ้เจ้างู วิชามาป่าซิกมาเออเดี๋ยวมันจะตายแล้วมันมีไฟลุกด้วยนะครับผมทุกคน เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนี่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาป่าซิกมาไงโอ้ทำไมที่นี่มันดุเดือดจังวะ เดี๋ยวเราเก็บแล้วแล้วก็ไปกันต่อทำไมมันโล่งๆวะ
小僧法名广谋，
เฮ้ย เอ็งเป็นใคร
若是今日死在你手，
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยอือหือนี่มันปีศาจอะไรครับมัน
帮我带句话给师傅。肉眼凡夫求而不得神仙苦，
จะมาสู้กับเราแน่นอนนะครับผม อือหือ
半荣半枯，
แย่แล้วครับทุกคน
几人之事
ไอตัวนี้น่าจะอัญเชิญ
长生。
วิญญาณงูได้เหรอเดี๋ยวมันปล่อยอะไรโอ้โอ้เออ
万般皆
เออเดี๋ยวไม่ทันตั้งตัวเลยตุยซะแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะโอ้โหนี่มันเล่นทีเพอนี่ว่า นี่เราเกิดใหม่แล้วมาที่สุสานพักพิงของเรานะ จังหวะนี้เราไม่สามารถสู้เขาได้เราต้องอัปเกรดหน่อยแล้วเรียกตัวช่วยมาเพิ่มอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้แหละเป็นการต่อสู้ให้ซัมมอนช่วยเราต่อสู้นั่นเองเดี๋ยวเราอัปเกรดด้วยเจ้าเจอข้าแน่แน่ไอตัวเมื่อกี้บังอาจเร่งทีเผลอเดี๋ยวท่านอาจารย์นี่วะมาแวะท่านอาจารย์เอาท่านอาจารย์หายหายไปไหนวะนี่ จังหวะนี้เราต้องผ่านดง งูผีนั้นอีกแล้วเลยโอ้โหแล้วมันดุเดือดขนาดนั้นเราจะสู้ได้ยังไงวะไม่สู้แล้วเราฝ่าดง งูผีดีกว่านะครับมาเรามารอบสองกันดีกว่าเมื่อกี้เจอท่าเด็ดผู้หน่อยเป็นไงเมื่อกี้เราไม่ทันตั้งตัวไง จังหวะนี้เราต้องสู้แล้วเอานี่ไปกิน เจ้ามันบังอาจเล่นข้าทีเผลอนะหรอนี่กันเป็นท่าเด็ดผู้กันนะโอ้ดีดูน้องมันปล่อยพลังอะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยมันพ่นพิษได้ด้วย ไอตัวนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นคนซัมมอนงูผีโครงกระดูกนะครับผมนะน่าจะเป็น ผู้เล่น ผีนะครับโอ้เดี๋ยวมันซัมมอนงูอีกมาอีกแล้วโอ้โหมันปล่อยพิษได้ดูทำไมโอ้โหทำไมมันเยอะจังวันเนี้ยโอ้โหโคตรนัวนะครับ อะไรวะเนี่ยทำไมมันวุ่นวายเต็มไปหมด เออตายอีกรอบแล้วจังหวะนี้ขอแก้ตัวใหม่ เมื่อกี้ยังไม่ทันตั้งตัวจังหวะนี้เอาจริงแล้วครับอืมหมาเข้ามาเลยหมอผีปีศาจบังอาจมาเล่นที่เผลอ นี่วิ่งวาบวาบลงไปก่อนหนึ่งสเต็ปนะฮะปล่อยเลยไม่ให้ทำล็อกเอานี่ไปกันทีนี่ไง ทีเดียวมันปล่อยลูกไฟแล้วนี่จังหวะนี้โลกเป็นหนึ่งสเต็ปนะเราแพชหน่อยเราเป็นลิงเราว่องไวอยู่แล้วเจ้านะเป็นหมอผีนั่นเหรอ ไม่สามารถสู้ลิง ยังฆ่าได้แล้วโอ้เดี๋ยวตีไม่ดูถ้างั้นเอ้ยเดี๋ยวมันมันซัมมอนงูมาอีกแล้ว โอ้โหงูปล่อยพิษก็ปล่อยเยอะเกินเลยเดี๋ยวเราต้องออกห่างก่อน ลองต้องจูก่อนรอให้งูตัวนี้หายตัวไปก่อนโอ้โหมันปล่อยลูกไฟท่าดิพู จังหวะนี้ เราเข้าไปตีนี่เข้าไปตีหนึ่งสองสามเดี๋ยวโอ้โหลงไปดิจิตอลโอ้เกือบโดนนะเมื่อกี้นี่ครับจังหวะนี้ตีลูกโอ้โหมันหายตัวอีกแล้ว ออกห่างไปก่อนนะเพราะเดี๋ยวมันหายตัวไปแล้วไม่ไหวแล้วหมาป่าซิกมาช่วยข้าด้วยอือจังหวะนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าซิกมาแต่ไม่รอดแล้วหมอผีนี่ไงเจอ พลังแห่งซิกมานี่เอานี่ไปกินหมาป่าเดียวได้โอ้ดีโนโอ้พลังพลังซิกมาหมดแล้ว เราต้องหนีก่อนนะมาต่อยลูกไฟท่าเดดพู อ่านี่ลบเป็นหนึ่งที ที่ลบลบไปก่อนจังหวะนี้แหละเข้าไปประชิดโอ้โหมันหายตัวลงไปแรงเดี๋ยวดีด้วยมันมันซัมมอนงูมาอีกแล้ว ไปลบลบไปก่อน ปล่อยพิษ ปล่อยอะไรนะ เยอะจริงๆนี่เจอท่าแช่แข็งเป็นหนึ่งที ท่าหัวโขกจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องใช้เข้าหัวโขกโอ้โหหัวโขกไม่โดนอีกจังหวะนี้ต้องเข้าไปประชิดตัวแล้ว เดียวโผล่เลยครับพี่ เราจัดการหมอผีได้แล้วครับดูวิชาลิงของเราเป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวเราสามารถเก็บวิญญาณได้จริงหรือ วิญญาณของตัวนี้เหรอนี่เก็บไปเลยนะครับ เราสามารถเอาวิญญาณตัวนี้มาช่วยเราในการต่อสู้ได้งั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เราติดพิษนี่หว่าอุ้ยหลอดเลือดเราจะหมดแล้วเราจะตายเราต้องไปพักพิงที่ศาลก่อนแย่แล้วแย่แล้วต้องรีบแล้วอุ้ยอีกนิดเดียวเราจะตุยแล้วนะครับ reset พลังงานโอ้โหเกือบไม่รอดครับเมื่อกี้หมาติดพิษนี่ reset เลือดไงนะครับ นี่ครับที่เราได้วิญญาณหมอผีเมื่อกี้ครับเป็นไง เราสามารถ summon เรียกมาช่วยได้นะครับ ตรงนี้เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะไปสั่นระฆังนั่นเองนะครับสั่นระฆัง เพื่อที่เราจะประกาศให้คนที่อยู่ตรงนี้รู้ว่าเรามาแล้วนะครับเพราะว่าเราคือลิงวานรนะครับผมนะ ถ้าตามเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยเราคือมีภารกิจที่จะไปตามหาชิ้นส่วนของซุนหงอคงนั่นเองนะครับที่เราเล่นนี่ไม่ใช่ซุนหงอคงนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น พวกของซุนหงอคงครับเพราะตอนนี้ซุนหงอคงได้เขาเรียกว่าโดนจองจำนะจากเทพนั่นเองนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไหนก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับผมท่านผู้ชมเย้วู้ถ้าเดดพูลเย้